สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีกันอีกแล้วอ่ะ
มาเจอกันที่ อี พี
สอง
สอง ตามที่นัดหมายไว้เมื่อกี้นี้เนาะเซียนส่องเนาะ
จ้า
เพราะว่าจะมาบอกเรื่องเลขปู่ชีปะขาวที่ว่ามาเทียมเพิ่นเนาะค่ะ
แมนจ้าเป็นจังไดก่อใจบุญ
ห่วยเขามาแล้วสามตัวตรงๆสองงวดติดเด้อค่ะเซียนส่อง
สองงวดติดนี่แสดงว่าเริ่มตั้งแต่งวดห้าสี่สี่บอก
แมนจ้ะแมน
ห้าสี่สี่แล้วงวดเมื่อกี้ให้เก้าเจ็ดเก้าป้า
เก้าเจ็ดเก้า เนี่ย
ดเพิ่นเป็นจังใดก่อเป็นยังมันก็ได้ตรงปานนั้นเหรอ
เพิ่นจะบอกว่าได้ตามที่คุณแม่ แม่ก็คือแม่ของแอดเนาะ
จ้าจ้า
กับเพิ่นว่าคือจังว่าปู่ชีปะขาวนี่มาเทียมเพิ่นจังซี่แหมเซียนส่อง
เหมือนแบบซื้อกับปูที่ปะขาวได้จังสิบอก
แม่นแม่น ค่ะแม่นจ้ะ
โอ้ย
แล้วเราสิมีสิมีกอกล้วยกอกล้วยที่อีหยังเกาะที่มักมักแตกหนอขึ้นมาน่ะค่ะอยู่ตรงนั้นล่ะแล้วแล้วเพิ่นสิไปนั่งสมาธิเพิ่นว่าปู่น่ะมาอยู่ตรงนั้นล่ะเพิ่นเพิ่นนั่งซื่อได้เพิ่นซื่อกับปู่ตาปะขาวเนี่ยว่ามันปู่ชีปะขาวเด้
ปูปู่ตาปะขาวโอ
แม่นค่ะ
้
มันมันคนมันอันเดียวกันบ่
อันเดียวกันบ่คือตาปะขาวกับชีปะขาวนี่
แต่ว่าโอ้ยคนที่รู้แต่ว่าอันตามตามที่ถามถามแม่เนาะแม่ว่าปู่ชีปะขาวกับชีปะขาวได้อันเป็นตาปะขาวว่าซั่นแต่ก็นุ่งขาวคือกันว่าซั่น
อื ม โอ้หมายถึงว่าคนคนละคนคนละอันนี้กันแม่นบ่ตาปะขาวกับชีปะขาวนี่
ว่าอ่าที่แรกแอดก็เข้าใจว่าเป็นเป็นแบบเดียวกันเด้แต่อันนี้ก็บ่รู้เนาะ
อะ จ้าจ้า
จัก
จัก
เว้าตามเพิ่นเว้ามาเนาะจักสิว่าจั่งใด
<laughs> เพิ่นบอกสุฟังมาจังซี่เนาะเพิ่นเอิ้นว่าปู่ตาปะขาวเฮาก็เอิ้นตาปะขาวตามเพิ่นเนาะ
ค่ะแม่น ค่ะ แม่นแม่นเนาะ เดี๋ยวเขียนไว้นำก่อน
เอ่ออยู่กอกล้วยติบอกอยู่เฮียนเพิ่นเลยบอก
ค่ะแม่นอยู่เรือนเพิ่นค่ะอยู่จะบอกว่าไงอยู่ข้างเรือนเพิ่นตอนนี้ก็ได้เอาเพิ่นจะบ่ให้ผู้ใดเข้าไปยุ่ง
จ้าจ้า
ค่ะบอกว่าอ่าถ่ายได้บ่เพิ่นก็บ่ให้ถ่ายแต่ว่าตัวเลขเพิ่นบ่ได้แพงเด้ค่ะเพิ่นให้เอามาเว้าเอาเอง
อ่า จ้า
เพิ่นก็เลยบอกอ่าคุณแม่ของแอดนี่ก็คือแม่ดวงเนาะแม่ดวงใจ้เนาะ
โอ แม่ดวง
แม่นค่ะบอกว่าเอ้าเอาเลขไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี เพิ่นถึงนำแหน่เป็นหยังเพราะว่าเพิ่นรู้ว่าเฮาน่ะเฮ็ด YouTube อื้มความหมายน่ะ
โอ ก็เลยอยากให้อ่าคุณแม่ดวงนี่มาบอกใจบุญให้มานำเสนอให้
แม่นค่ะแม่น
เอฟ ซี ได้ฟังได้เบิ่งนำแน่
ค่ะ แม่นเพราะว่าแม่ดวงนี่ก็เคยบอกตั้งแต่เลขอันเส้นซองจำได้บ่
อันใดจ้ะ
ตั้งแต่สมัยอันพี่แซมพญานาคจำได้บ่เคยได้ยินบ่
เลขพญานาคนะบอก
แม่นที่อยู่หนองบัวลำพูที่พากันนำไปน่ะ
ว้าที่ดังๆแห้งๆน่ะ
แม
ไผทายเอ่อนำเสนอคลิปใดกับวิวเป็นแสนสองแสนพุ่นน่ะบอก
่น โอ้ ยบอกสุดยอดอีหลีบอกเม็ดเดียวตรงๆเนาะ
อุ้ย
อ่าสามตัวตรงสองงวดติดแล้วก็ยังมาสองตัวตรงสองงวดติดเนาะเซียนส่องแบบตรงๆเลยน่ะ
อื ม
ตอนนั้นเซียนส่องยังบ่ได้มาเนาะอ่าตอนนั้นบุญนำโชคเนาะ
จ้าตอนนั้นบุญนำโชคเป็นคนมาถ่าย
ค่ะ แม่น
โอ้ อ่าเลขพญานาคนี่กะคุณแม่ดวงคือกันบอกเอามาบอกนะ
แม่นค่ะอืม
อื
แม่ดวงนี่เพิ่นอ่าเพิ่นก็อยู่ไทบ้านนั่นเนาะแต่ว่าใจบุญนี่เขามาอยู่ในตัวเมือง
ม จ้าจ้า
อืมแต่ว่าห่างออกจากนี่ไปก็เป็นสิบกว่าโลพุ่นเด้
อืม
คุณแม่เพิ่นก็สิโทรมาเอาไปเว้าสู่เพิ่นฟังแหน่
เอ้ จ้า
จ้ะว่างนึงนี่ถือบัดบ้านเซียนซองคนที่บ่เคยถือเออซื้อจะบอกว่าไง คนละแสนขึ้นนั่นนะ
เพราะว่ามันสามโตตรง
สามตัวตรงแม่นแล้วก็ยังมาสองตัวอีก
โอ้ ย คือเป็นตำมันเลยเข้าไปอยู่ไสเหรอ
เฮาไปอยู่ไสจังไดเพิ่นมาบอกเฮาอยู่
โอ้แต่ว่าใจบุญบ่มาก
บ่มักแล้วก็บ่ได้มาบอกสู่แม่ เอฟ ซี ฟังพร้อมงวดที่แรกอีหลีน่ะอ่าเพิ่นให้มาหาซีซีเนาะ
จ้าจ้า
บัดนี้มันก็สิมีเลขพี่เซียนแดนใต้เนาะเซียนซองเนาะ
จ้า
พี่เซียนแดนใต้บอกว่าใจบุญเลขเพิ่นถึกตั้งโรงงานเป็นเลขลับมาเลขลับเม็ดเดียวว่าซั่น
อ่า
ก็เลยว่าตัวใดล่ะพี่อ่าสี่สี่ห้าว่าซั่นหนูก็เลยบอกว่ามันบ่ออกดอกเลขอิหยังมันสิไปออกจั่งซั่นว่าซั่นแอดอ่า
อืม
เซียนซอง
จ้า
บัดนี้มือรุ่นมาแม่นคุณแม่ดวงใจนี่ล่ะมาหาแอด
อืม
อัน เพิ่นได้เลขมาแล้วได้ลองซื้อนำเพิ่นแหน่เพิ่นได้งวดแรกว่าซั่นเพิ่น
จ้าจ้า
เพิ่นมาได้มาแล้วเพิ่นได้ห้าสี่สี่ว่าซั่นเอ้าคือที่เลขตัวเดียวกันกับพี่เซียนแดนใต้แท้แม่ยังไงก็บ่ออกนะหาเว้าไปเนาะเลยว่าจังซี่เจ้าของบ่มักหั้นนะ
จ้าจ้า
บัดนี้ก็เซยไปมาบอกก่อนว่าแต่มาบอกตองหวนสิล่ะเซียนซองมันก็สิเลยลืมไปทั้งมันเป็นเลขเจ้าของบ่มัก้
โอ โอ้แมนแมน
ก็เลยบ่ได้สนใจ
จ้า
อืมจนออกมาออกห้าสี่สี่อีดีงวดนั้นไทยไทยบ้านก็ยังบ่ถือปานใดเพิ่นก็ยังบ่เชื่อ
อุ้ย เพราะว่าเป็นงวดแรกเนาะ
แม่นค่ะบัดนี้งวดเมื่อกี้นี่ค่ะเพิ่นก็มาบอกอีกได้มาเราได้เก้าเจ็ดเก้า ถ้าอยู่หันละเลขเก้าเจ็ดเก้ามันสิออกแต่ว่าเก้าเจ็ดน่ะมันออกเพราะว่าหนูกับฝันเห็นสร้างกับอ่าเห็นงูใหญ่ก็เลยวางสิ
จ้าจ้า
อันได้มาตัวใดได้มาเก้าเจ็ดเก้า แต่ว่าก็เลยว่าเออมันก็คล้ายๆกันกับเลขเขียนเพิ่นให้มาเลขมีที่มาสามตัวตรงๆอ่ะแปดหางแตกแม่เช่นซอง
จ้าจ้าสามตัวตรง
แม่นเพิ่นให้หกเก้าเจ็ดเนาะ
แมนจ้า
วันนี้เพิ่นก็เลยมาบอกอันเก้าเจ็ดเก้าก็เลยว่ามันบ่ออกมันสิออกของหนูหกเก้าเจ็ดเลยว่า
อันนี้ใจ
เลข
อันนี้ใจบุญบอกกับแม่
แม่น
จ้า
เลขออกมาแล้วออกเก้าเจ็ดเก้าอยู่เซียนซองที่ว่ากระโดดในคลิปเนาะแม่นี่เหลือใจแห้งว่า คือศูนย์แห้งแท้ต้องแห้งจะได้แบบเงินนันทาตาซื้อน้ำมันต้องได้แบบล้านล่ะเซียนซอง
โอ้ยผลแล้วเนาะถ้าใจบุญได้
ใจใจบ้านบ่เคยซื้อยังได้แสนเนาะ
อืม
ต้องพันคูณพันเหรอวะ
ใครคนบ่เคยถือก็ยังถือเลข
รู้ถึกถึก
อุ้ยบอกมาแล้วขนคิงลุกได้บาทนี่
ผู้ซื้อหน่อยๆก็มีแหมแอดเมียบ้านหมู่ก่อนเนี่ยแต่คือมืออยู่เลี้ยงกันนะ
อืม ป๊าดคือเป็นตะมันน้ำเพิ่นแท้
แต่อ่อนซ้อนเลยว่า แม่ขอไปเบิ่งเฮียนเพิ่นเพิ่นบ่ให้ไป
อ่า
เพิ่นสิให้แต่ตัวเพิ่นสิย่างมาหาแม่เองเลยว่าซั่นเซียนซอง
จ้าจ้า
เพิ่นเฮาสิได้รู้จักคุณแม่ดวงใจเด้เฮาจังสิได้เลขมา
อุ้ยหางวดนี่นี่เขาอีหลีนี่จะต้องติดไว้น้ำอยู่
อืม
เพราะว่าเบิ่งตัวเลขแล้วว่าหันนี่ รู้สึกงามรู้สึกถือใจอยู่จ้า
งามบ่ ที่ที่เด็ดๆเลยเมื่อคืนเขียนไปเสี่ยงค่ะท่านผู้ชมเฮาเว้าในคลิปได้บ่
อืมได้ก็ก็ก็พูดแบบสุสุภาพสุภาพ
มันสิเป็นจังได ความคิดเนาะ <laughs> ผู้ใหญ่จะแบบท่านผู้ชมมามันฝันแบบไหนเนาะคือสิเว้าแบบนั้นเนาะเมื่อคืนนี่เอาเลขคุณแม่ไปเสี่ยงค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเนาะเขียนไว้ก่อน เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนว่าเอาเลขตัวใดไปเสี่ยง
เว้า เว้าถึงว่าทางงวดนี้เนาะของเพิ่นเขาอีหลี
ค่ะ
บ่ว่าสิเป็นตรงหรือว่าโตดนี่เอ้ามันก็ต้องกันไว้แน่เนาะ
อย่าลืมสองตัวด้วยเนาะ
น่าแม่นเพิ่นเพิ่นให้สามตัวกับสองตัวเนาะ
แม่นค่ะ
ถ้าเขาอีหลีนี่บ่ว่าสิออกโตดหรือตรงหรือสองตัวนี่ย่านแม่นสิได้ให้ค่าขนมแม่ดวงใจอยู่ดอก
นู้เนาะ
ถ้าบ่มีแม่ดวงใจนี่เฮาบ่ฮู้เลยนะคะว่าเพิ่นได้ตัวใดเพิ่นมีที่ตัวดีตัวเด็ดอิหยังนะคะ
เฮาบ่รู้ แม่น เพราะว่าแม่แอดจะกลับบ้านจังซี่ก็บ่รู้ที่ว่าเออเพิ่นได้มาไว้ได้ว่าเพิ่นบ่อยากเปิดโตเพิ่นแม่น
จ้าจ้า
คัน
อื
คันจังได๋ล่ะเพิ่นว่าเอาไปซื้ออ๋อเอาไปซื้อโลดว่าซั่นจังซี่แหมเซียนซอง
ม จ้าคือเพิ่นอ่าหนูคิดว่าเนาะเพิ่นบ่อยากให้มีคนไปวุ่นวายในเรือนเพิ่นถ้ามันวุ่นวายแล้วมันจะ
อีหลีค่ะคันคัน
เป็นคือจังทุกๆหม่องที่เฮาเคยไปไป
อีหลีเด้อ่าปู่นี่ของที่เฮาบ่เห็นนี่เพิ่นบ่มักวุ่นวายอีหลีเด้ค่ะจังสองจำได้วันดอนปู่ตาวุ่นวายกันนี่ก็บ่มาเลย
อันหานั่นล่ะ แม่นจ้า จ้าเพิ่นอยากโหดผายอยู่นะคะอยากให้อ่าโชคให้ลาภลูกหลานอยู่แต่เพิ่นบ่อยากให้วุ่นวาย
จ้ะ อีหลีค่ะ
นะคะเพิ่นก็เลยเฮ็ดจั่งซี้เนาะ
แม่นค่ะ
เฮาก็บ่เป็นหยังดอกนะคะว่าแต่เพิ่นบอกมาแล้วเลขมันถูกแล้วก็
แม่นเฮาเอามาโลด จ้ะ
เอามานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งโลดนะคะ
โอ้ย ให้ถึกแน่เนาะพ่อได้ค่ะคุณแม่ดวงใจแน่แม่พ่อให้ได้ไปซื้อธูปซื้อเทียนซอยเพิ่นแหม่เทียนซองโชว์เลยบ่
แม่น <laughs> แม่นจ้ะ เอากะ
โชว์แล้วก็สิเว้าความฝันเด้
เป็น <laughs> อ่าโอเคโอเค
เนาะแอดเพิ่นสิบ่รู้ว่าเฮาเสี่ยงตัวใดอะนะ
ให้ ให้เอฟ ซี เบิ่งเบิ่งตัวเลขก่อน
เอาแคปค่ะ
แล้วถ้าฟังความฝันของจ่าเห็นแล้วจ้ะ
เห็นอยู่เนาะของเทียนซองเห็นอยู่เนาะ นี่ค่ะ คนไหนมาห้าแปดห้าบนค่ะแต่ว่าสังเกตเบิ่งยามได้สิมีเลขสองตัวตลอดเทียนซอง
โอ
ตอนนั้นหาซีซี
้ สิเป็นเลขอ๋อหมายถึงว่าเลขสามตัวสิเบิ้ลเป็นหาบจังสิบอกอืม
มัน เป็นเบิ่นบ่หรือหาบ ค่ะ วันนี้ให้หาแปดหาเด้อค่ะท่านผู้ชมกับหนึ่งหาแค่นี้อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ
แมนจ้า
นี่ แล้วการมาขึ้น ใจบุญเอาตัวนี้เราไปเสี่ยงเดี๋ยวให้แคบหน้าจอก็จะบอกความฝันเนาะดีล่าในจักหน่อย เอาแคบค่ะคุณพ่อคุณแม่แคบ
<laughs> แคปก่อนเลยนะคะ
ค่ะหาเฮามีโชคมีหมานนำกันเนาะ
แมนแมนจ้า
ของบ่แน่บ่นอน
ตัวเลขงามแห้ง
งามบ่จังตองว่า
งามแห้งนะคะ
หนูก็ว่างามเพราะว่าหนูยังฝันหนูยังมักเลยล่ะไป
อืมเอาบาทนี่
ซื้อไว้แล้วดินี่
เรียบร้อยแล้ว
ได้ลอตเตอรี่แล้วพร้อมฝันดีแห้งเนาะคือดีบ่ดีถ้าฝันแบบนั้นแต่แม่แม่
โอ้ ย
เอฟ ซี คอมเมนต์เขาขึ้นมาใต้คลิปให้เบิ่งนำเออฝันแบบนี้มันเป็นตาถืกบ่ถ้าแม่นหนูหนูว่าหนูถืกเด้เพราะว่าหนูถืก
จ้า
<laughs>
<laughs>
อารมณ์เนาะ
โอเคค่ะอ่า
เออ เมื่อคืนนี่ค่ะเสียงเลขตัวนี้ล่ะฝันเนาะค่ะฝัน บอกภาษานี้มันหมายความว่าไงวะเซียนส่อง เนาะอ่านอนด้วยกันเนาะเออ
อ่า โอเค
มื้อคืนเสียงเด็กหาแปดหาแล้วก็หนึ่งหาฝันว่าผัวน่ะมานอนนำค่ะท่านผู้ชมหลังจากนอนนำแล้วบัดนี้
จ้า
นอนนำแล้วก็ไปเที่ยวงานเด้เซียนส่อง
อื
ไปเที่ยวงานคือจังเขาเจ้าจ้างคณะหมอลำอีหยังนี่บักงานหนึ่งม่วนม่วนในงานนั่นสิมีเซียนส่องมีบุญนำโชค
ม จ้า
อ่าแล้วก็มีเด็กน้อยค้อนว้อยห้อยเหรอแต่ว่าแปลก บ่มีแต่เซียนน้อยคนเดียวเมื่อคืนหนูยังงึดอยู่
อืมมีเบิดทุกคน
มีเบิดทุกคนแบบว่าหมอลำนี่แต่บึมบึมอยู่เซียนส่องกับม่วนเนี่ยคือว่าไปตบมือธรรมดาปกติแต่บุญกลับไปเบิ่งหมอลำสิบ่อันนั้นเนาะมีแต่ตบมือธรรมดาก็เลยว่าเอ้า
จ้า จ้าจ้า
เสด็จตื่นขึ้นมาก็เลยฝันว่าฝันแบบนี้ งวดนั้นหนูจำได้หนูฝันแบบนี้แหละค่ะ ที่อ่าถึกถึกหนึ่งเจ็ดหรือสามศูนย์อย่างจังซี่ล่ะค่ะเซียนส่องมันก็ถึกเด้
จ้า โอ้ยเอาเอาเอาสิก่อนในฝันนี่เขาได้เขาเข็มบ่
โอ้ยกันละเนาะได้นอนนำกันละดิ
นะ นั่นล่ะเลขเขาแล้วจ้าถ้ามันได้เขาไม่เขาแล้วที่เป็นหยังที่หนูคือบอกให้อ่าใจบุญเว้าได้น่ะเพราะว่าในฝันน่ะ
อืม แม่นบ่
ฝันว่านอนกับผัวเป็นบ่ถ้านอนกับคนอื่นน่ะมันบ่เป็นตะว่า
<laughs> มันไม่ใช่ยากเด้ <laughs> อยู่อยู่เลยบอกว่าเบิ่งคลิปนี่ตายแล้วเฮาไป
มันสิยาก โอ้ยถือว่าเป็นอ่าเลขเขาเรายังบ่พอนะคะ
อืม
หนูว่างวดนี้ใจบุญถือหลายค่ะเพราะว่าหลังจากเขาได้เขาเข็มเสร็จแล้วมันบ่
ไปเบิ่งหมอลำ
ไปเบิ่งหมอลำม่วนอีกต่างหาก
ค่ะ
อื
สุดยอดเด้ค่ะสาธุขอให้มันแตกของเพิ่นในเด้อเนาะเซียนส่องเนาะ
ม จ้าแมนจ้า
แม่ เอฟ ซี ก็ได้ถือเข้าก็สิได้ถือเพราะว่าหนูคิดว่าเลขสามตัวนี่แบบนี้บ่น่าอันดอกเซียนส่อง
แมนแมน เนาะ
เนาะ
เพราะว่าหรือว่า
เพราะว่าวันหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าก็บ่ได้อันเด้
บ่ได้อัน
สามตัวเก้าเจ็ดเก้าไม่ได้อันแต่ว่าหกเก้าเจ็ดนะอัน
อืม หกเก้าเจ็ดอ๋อตัวอ่าตัวเน้นของเลข
แม่น
สามตัวตรงที่เรานำเสนอไป
จากหกเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดนี่อันเบิดค่ะ
จ้า
สาธุใหญ่ไปตรงกับเลขอันเพิ่นเด้อให้พ่อพ่อแม่แม่ซื้อได้เนาะ
จ้าแมนจ้า
เอาบัดนี้
จะได้โชคได้หมานำกันเนาะ
จ้ะ
อื
ก็มีเจนซองมีหยังฝากแม่ซี่อยู่บ่จ๊ะนี่
ม มื้อนี้บอก
ฝันบ่เจนซอง
หนูยังบ่ฝันหยังอยู่แหมถ้าจอบด้วยความฝันใจบุญอยู่นี่
อืม
โอ้บ่แม่นเว้าแล้วก็บ่ บ่แม่นบ่ฝัน
ค่ะ
มื้อมื้อมื้อคืนหรือมื้อคืนวานนี่ล่ะคือ แทบสิลืมไปแล้วเด้นี่
อืมเอาต้องบอกทุกฟังด้วยเหรอ
นี่เพิ่งเพิ่งอันนี้ขึ้นมาได้ ฝันว่าคือจังอ่า ที่จริงในความฝันนึกว่าอยู่ในเจ้าของอยู่ในเหตุการณ์อีหลี
จ้ะ
บัดนี้ บ่แม่น บัดนี้คือจังเจ้าของเบิ่งหนังนึกออกบ่
แม่นบ่
คือจังเฮายืนเบิ่งเหตุการณ์หนึ่งอยู่จังซี่นะคะ
อืมอืม
เป็นเหตุการณ์ที่รถน่ะ ตำกันตะพื้ตะพื้ตำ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 แต่เพิ่งมาหอดเฮามันบ่บ่ได้ตำนะแบบคือจังมีแต่เฮาเห็นเหตุการณ์เบิดหยังคือจังเฮาเบิ่งหนังอิหยังจังซี่นะคะหั่นล่ะ
อื ม อืมอืมแต่แต่บ่ได้ตำเฮา
ตำกันแต่ว่าจะพูดตำเบิดนะคะแล้วก็มีทั้งเด็กน้อยมีทั้งผู้ใหญ่รถน่ะตำแต่ผู้ใหญ่เด็กน้อยลงไปลบบัดนี้พอตำเสร็จภาพเนี่ยคือมันกระจัดกระจายเสร็จแล้วมันบอก
ค่ะ
เด็กน้อยขึ้นมายางเลี่ยงกันเด็กน้อยบ่ตาย
อืมถึงไม่หนึ่ง
หันตัวหนูก็เลยว่าหนูก็เลยคิดได้บางหันนี่เอ้าหรือว่าอ่าจะตีเป็นเลขเนาะหนึ่งหนึ่งยังอยู่บ่อิหยังจังสินะ
แม่นแต่ส่วนมากเด็กเด็กน้อยใหญ่ส่ำไหนคะเซียนส่อง
เอ่อประมาณสี่หาขวบประมาณนี้บ่บ่เกินสิบขวบ
ถ้า
ประถม
ถ้าห้าขวบปานนั้นเราเป็นหาหรือเป็นหาเราได้เซียนส่อง
บอก
แม่น
โอ้ยเอ้า
แม่นถึงมาหาแปดห้าบ่อือ
นั่นอุ้ ย
แต่คันคันต่ำถึงเซียนส่องนี่แห้งสิแตกคักเด้อ
หันล่ะหนูก็ว่าอยู่แต่ว่าพ่ออ่าหนูก็นึกว่าแม่นหนูสิถูกตำซ้ำบัดนี้พ่อมาหอนี่มันล่ะบ่บ่เขามาหาเฮานะคือจังเฮาเบิ่งอยู่ในจออิหยังจังเสียเบิ่งหนังอิหยังสิล่ะค่ะ
อื ม จ้ะ จ้ะปกปกติเซียนส่องเป็นคนที่ที่ฝันแม่นบ่
ก็น่าจะแม่นตัวเดียวบ่แม่นเป็นคู่
อืม ตัวเดียวนี่คือคือบ่ผ่านก็ยังเมื่อกี้เซียนส่องบอกว่าเซียนส่องมักหนึ่งเนาะ
มา
หนึ่งกับหก
อ่าหนึ่งหนึ่งมักแห้งแล้วก็มักหกนำนะคะ
จ้ะ ค่ะแล้วก็มาตรงกันอีกเนาะเราก็เลยมักแห้ง
แมน
จ้ะเมื่อกี้ก็เราก็มักหนึ่งน้ำกันเนาะแต่งวดนี้มักมักสองอยู่ด้วยค่ะมักสองเลย
อืม มักสองแล้วก็มักสองคือกัน
เนาะ
อ่า
คิดว่าหนึ่งสอง
เดี๋ยวยังมีเวลาอีกหลายมืออยู่นะคะตามแนวทางไปเรื่อยๆเนาะโค้งสุดท้ายเราค่อยสรุปกันว่าจะเป็นตัวใดนะคะอ่ะคลิปนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วนะคะ
จ้ะแม่นเนาะ ค่ะ จ้ะ แม่น พอสมควรแล้ว จ้ะ
ก็ถือว่าคิดว่าสิถือใจ เอฟ ซี อยู่ดอก
ค่ะ
ตัวเลขที่ได้มาในมือนี้นะคะก็ลองถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะมักก็ลองเสี่ยงฝันแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันแน่ว่าฝันดีบ่นะคะแล้วก็ความฝันที่ใจบุญเอาเลขไปเสี่ยงนี่
แม่นจ้ะ จ้ะ มันเป็นแบบใดเนาะ
อ่าเออมันเป็นแบบใดนะคะเอาชัดเจนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิต้องขอตัวลาไปก่อนเราจะฟ้าวเฮ็ดคลิปอีก
ค่ะ
หลายโพดหลายสำนักโพด
อีกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นลักลอยเลขวิ่งอ่าเงินล้านอู้หลายหลายค่ะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าท่านผู้ชมขอมาเขาก็ต้องจัดให้เลยจ้ะ
<laughs> จ้า แม่นจ้า
เอาบัดนี้คลิปนี้อำลาพาจากเนาะเจนซองเนาะ
อ่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ